พ่อแม่ฉันเก็บแกมาเลี้ยงแกจำบุญคุณนี้ไม่ได้แล้วหรอฮะสิ่งที่แกต้องทำก็คือตอบแทนบุญคุณบ้านนี้พ่อแม่ฉันตายไปแล้วต่อไปคนที่มาควบคุมชีวิตแกก็คือฉันฉันสั่งให้แกแต่งงานแกก็ต้องแต่งเข้าใจไหม
เก็บของให้เรียบร้อยนะอีไผ่ เออแล้วอย่าลืมล่ะว่าแกแต่งงานแทนฉันอย่าให้ใครจับได้ โห กระเป๋าใบเนี้ยสวยจังเลยค่ะพี่เหมยเล็ก
จะไม่สวยได้ไงล่ะเคที่ใบเนี่ยตั้งแสนหนึ่งเลยนะนี่ยังโชคดีนะเนี่ยตอนที่แม่เสีย ยังทิ้งสมบัติไว้ให้เราถ้าไม่งั้นอ่ะเราไม่มีปัญญาซื้อกระเป๋าแบบนี้หรอก เอ๊ะเบอร์ใครอ่ะ
สวัสดีครับ ผมดอน ลูกชายของคุณแม่หลิว คุณพ่อกับคุณแม่ผมเป็นเพื่อนสนิทกับคุณพ่อคุณแม่คุณ ตอนเนี้ยพ่อแม่ผมเสียแล้ว ผมจะมาทวงสัญญาที่พ่อแม่คุณให้ไว้ครับ
สัญญา สัญญาอะไรอ่ะ
ก็สัญญาที่ว่า พ่อแม่คุณจะยกลูกสาวที่ชื่อเคที่ให้แต่งงานกับพี่ชายผมไงล่ะครับ พ่อแม่คุณทำเอกสารสัญญาทุกอย่างไว้หมดแล้ว ว่าถ้าคุณเคที่ไม่ยอมแต่งงานกับพี่ชายผม เงินและที่ดินของพ่อแม่คุณ จะตกมาเป็นบ้านผมทั้งหมด
ฮะ อะไรนะ
กำหนดงานแต่งจะเกิดขึ้นภายในอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะส่งสถานที่ให้อีกทีหนึ่งไว้เจอกันนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ใครโทรมาเหรอคะพี่เหมยเล็กทำไมต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นด้วย
ก็คนชื่อดอนลูกของหลิวอะไรนี่แหละเขาโทรมาบอกว่าแม่เราอะทำสัญญากันไว้ต้องยกลูกสาวให้แต่งงานกับลูกชายคนโตบ้านเขาถ้าเราไม่ทำตามสัญญาเราจะโดนยึดทรัพย์สิน
ฮะดอนงั้นเหรอ
แค่ที่รู้จักเหรอ
รู้จักสิเท่าที่รู้มานะคะดอนอะหล่อมากแต่พี่ชายดอนนะคะพิการฟันก็ดำปากก็เหวอแถมที่บ้านก็ไม่มีเงินอีกต่างหาก
นี่อัปลักษณ์ยังไม่พอยังจนอีกเหรอ ฉันไม่แต่งนะแบบเนี้ย
เคที่ก็ไม่แต่งเหมือนกันค่ะเคที่ไม่อยากมีผัวเป็นเออแบบนั้นอ่ะ เราจะทำไมกันดีคะ ไม่แต่งก็ไม่ได้อ่ะ
พี่คิดออกแล้วว่าเราจะทำยังไง อีไผ่ เดี๋ยวแกเตรียมตัวเก็บข้าวของของแกด้วยนะ
ใช่ เก็บของให้ครบทุกชิ้นด้วยล่ะเพราะว่าแกคงไม่ได้กลับมาที่นี่อีก
พี่เหมยเล็กจะให้ไผ่เก็บของไปไหนล่ะคะ
ก็เพราะว่าฉันจะให้แกไปแต่งงานไง
ไม่นะคะไผ่ยังไม่มีแฟน แล้วไผ่ก็ไม่อยากแต่งงานด้วยค่ะ
พวกฉันบอกให้แกไปแต่งงาน แกต้องแต่ง
ที่ผ่านมา พวกพี่จะให้ไผ่ทำอะไรไผ่ยอมทำทุกอย่างเลยนะคะ แต่เรื่องเนี้ยไผ่คงทำตามที่พี่ขอไม่ได้จริงๆ
พ่อแม่ฉันเก็บแกมาเลี้ยง แกจำบุญคุณนี้ไม่ได้แล้วเหรอฮะ สิ่งที่แกต้องทำก็คือตอบแทนบุญคุณบ้านนี้ พ่อแม่ฉันตายไปแล้ว ต่อไปคนที่มาควบคุมชีวิตแกก็คือฉัน ฉันสั่งให้แกแต่งงาน แกก็ต้องแต่ง เข้าใจไหม
เก็บของกันเรียบร้อยนะอีไผ่ เออ แล้วอย่าลืมล่ะ ว่าแกแต่งงานแทนฉัน อย่าให้ใครจับได้
ไปสิ เข้าไปได้แล้ว สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเหมยเล็ก เป็นพี่สาวคนโต ส่วนเนี้ย เคที่
สวัสดีค่ะ ส่วนฉันชื่อไผ่นะคะ เป็นน้องสาวของพี่เคที่ ฝากดูแลพี่เคที่ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็โทรหาฉันได้ตลอดนะคะ
สวัสดีครับ งั้นเชิญไปขึ้นรถได้เลยนะครับ พี่สะใภ้ นี่ห้องนอนของพี่สะใภ้นะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกผมได้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ ที่ไม่รังเกียจคนพิการแบบพี่เก่ง ที่ผมให้พี่มาแต่งงาน ก็เพื่อที่จะแก้เคล็ด ให้พี่เก่งหายจากอาการป่วย แต่ถ้าภายในหนึ่งปี พี่เก่งยังไม่หายจากอาการป่วย ผมจะยอมให้พี่หย่าครับ
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ครับ พี่เก่งรักษามาหลายที่ แต่ก็ยังไม่หายสักที มันเป็นความฝันของพ่อแม่ผม แล้วก็พ่อแม่พี่ด้วย ที่อยากให้ครอบครัวเราสองคนปรองดอง ผมเองก็อยากทำให้ความฝันของพ่อแม่สำเร็จด้วย ขอบคุณพี่มากนะครับ ที่ทำให้มันสำเร็จ
มาอยู่ที่นี่ก็ยังดีกว่าอยู่ที่บ้านกับพี่เหมยเล็ก แล้วก็เคที่ ถึงจะอยู่กับคนพิการ ก็คงมีความสุขมากกว่า อยู่กับคนที่ทำร้ายร่างกายเรา และจิตใจเรา ไม่เป็นไรนะคะ ฉันยินดีช่วยค่ะ ต่อไปฉันจะเป็นคนดูแลพี่ชายคุณเองนะคะ
พี่สะใภ้รอผมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรจะให้
สวยจังเลยค่ะ
นี่เป็นเครื่องเพชรประจำตระกูลของเรา คุณแม่เคยสั่งเสียไว้ว่าให้ยกให้ ภรรยาของพี่เก่งรับไว้เถอะนะครับ
ขอบคุณนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ถ้าพี่สะใภ้อยู่บ้านเบื่อๆก็ให้คนขับรถพาไปช้อปปิ้งได้นะครับ เดี๋ยวผมทำบัตรเครดิตไม่จำกัดวงเงินให้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ครอบครัวของคุณเก่ง ทำให้ฉันได้ขนาดนี้ ฉันสัญญา ว่าฉันจะดูแลคุณให้ดี ตอบแทนที่บ้านคุณ เอ็นดูฉันนะคะ มีเก่งเป็นสามี ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่นอกใจ เป็นภรรยาเก่ง มันก็ดีเหมือนกันนะ ถึงเก่งจะพิการ แต่ก็ดีกว่าผู้ชายคนอื่นตั้งเยอะเลย
เก่ง ทำไมจากไผ่ไปแบบนี้ล่ะ อยู่ด้วยกันก่อนสิ ถ้าเก่งไม่อยู่แล้วไผ่จะอยู่ยังไงล่ะ เก่งฟื้นขึ้นมาก่อนสิ
อะไรอะพี่สะใภ้ พี่สะใภ้ พี่เก่งยังไม่ตายนะ
อ้าวแล้วแล้วนอนร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็ดอนดีใจ ที่หมอบอกว่าพี่เก่งหายเป็นปกติแล้ว ที่พ่อแม่เคยบอกว่าถ้าพี่เก่งได้แต่งงาน แล้วพี่เก่งจะหายเป็นปกติ คงเป็นเรื่องจริงสินะ
สวัสดีครับ คุณภรรยาคนสวยของผม ถึงผมจะหายแล้ว แต่ผมก็จะไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็จะรักคุณแค่คนเดียวนะ
คุณเก่งคะ ฉันเป็นเจ้าสาวตัวจริงของคุณค่ะ อีไผ่อ่ะ มันเป็นแค่ตัวหลอก
ใช่ เนี่ย คือเคที่ตัวจริง